ท้องฟ้าสวยสวยมื้อนี้พี่น้อง มาป่าเอวอนแต่พี่อิงบ่ว่าสิมาเก็บเห็ดเด้อค่ะมื้อนี้พี่อิงอยากมาย่างออกกำลังกายกับลูกๆค่ะ ก็เลยบ่เอากระตามาบ่เอาหยังมาค่ะ เพราะว่าอยากจะมาเดินออกกำลังเบิ่งท้องฟ้าสวยๆเนี่ยค่ะ อ่าดอกไม้ใบไม้ก็เปลี่ยนสีแล้วเด้อพี่น้องเด้อจากสีอัน สีเขียวๆมาเป็นสีเหลืองๆแล้วค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นี่เห็นบ่พี่น้อง พี่อิงสิมาย่างกับลูกๆซื่อๆค่ะมื้อนี้ย่างเบิ่งท้องฟ้าสวยๆ ออกกำลังกาย หลังจากที่พี่อิงไปย่างหาเดินซื้อของที่ car boot sale แล้ว มันก็บ่ได้อีหยังดอกค่ะ เพราะว่ามีแต่ของฮ้างๆมื้อนี้ก็เลยกลับมาแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็เลยพาลูกๆออกมาแล่นดีกว่าพุ่นน่ะบักโทบี้พุ่นน่ะดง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 อยู่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ลูกข่อย <laughs> มันมีความสุขคัก เพราะว่ามันมีที่แล่นเล่นเนาะ หมาอยู่ทางเนี่ยเขามีที่แล่นมีมีป่ามีหยังให้แล่นพี่น้อง นี่ล่ะถ้าผู้ใดผู้ใดเลี้ยงหมาเด้อพี่น้องเด้ออย่าอันต้องพาเขาไปออกกำลังกายนะเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเขาต้องเขาสิบ่ได้เครียดค่ะนะคะ หมาบ้านพี่อิงเนี่ยเป็นหมาอารมณ์ดีค่ะบ่เครียด <laughs> พุ่นนะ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 โอ้ยดีใจหลาย เอาไปเดินเดินเดินไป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 เลย ดีใจหลายพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าพี่น้องขาพู้นนะท้องฟ้าแหมงามงาม เก็บมาฝากฝากพี่น้องเนาะค่ะเนาะเก็บมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะนะจ๊ะบ่มีอีหยังดอกค่ะก็ส่งบรรยากาศไปฝากกันเนาะพี่น้องเนาะอันอยู่หม่องใดอยู่หม่องใดพวกเจ้าก็ส่งบรรยากาศมาฝากยายอิงเนี่ยเด้อทองไร่ทองนา ยายอิงบ่มีทองไร่ทองนาทองนาอันเฮ็ดคือเขายายอิงก็ได้นี่ละงัวน้อยสองตัวนี่ล่ะค่ะเนี่ยพางัวน้อยมาเลี้ยงเนี่ย <laughs> ผัวซื้อผัวบ่ซื้อหยังให้ซื้อแต่หมามาให้เลี้ยงนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นย้านข่อยหมดเวียก เพิ่นก็เลยซื้อหมามาให้ข่อยเลี้ยงสองตัวนี่ล่ะเลี้ยงแล้วก็ฮักปานลูกบาดเนี่ย นี่คือท้องฟ้าที่ทางบ้านพี่อิงเด้อผู้ใดมีบรรยากาศดีๆงามๆก็ส่งมาให้กันเบิ่งแหน่จ้า พี่อิงก็ส่งบรรยากาศสวยๆงามๆจากทางนี้ไปให้เบิ่งโอ้ยหนูก็แล่นเลยลูกแล่นไปเลยไปเดินเลยเดินเดิน ย่านแต่แม่บ่ย่างโอ้ยเนาะ เพิ่นอีอยากไล่เสียงเจ้าแล้วเสียงเบาๆ ไปไปไปเดิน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  เดินเดินเดินไป go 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 น่ะกำลังย่างขึ้นมอเด้อจ้ะ ย่านย่างตำอันสะดุดต้นไม้ พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ วิวสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะน่ะ ข่อยย่างสะดุดตำต้นไม้อีหลี หากต้นไม้มันหลาย กะ พี่น้องจ๋า บ่ย่างเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้เด้อ ยายอิงมื้อนี้ยายอิงมาย่างพาย่างลูกย่างเอาบรรยากาศซื่อๆค่ะ เบิ่งท้องฟ้างามๆอยู่เทิงเนิน สวยงาม ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะเอาละค่ะกะสิ ฝากคลิปไว้แค่นี้เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ